อย่างที่หลายๆ คนคงได้ทราบกันดีนะครับว่าอนิเมะเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารนั้น อาคมจะเป็นสิ่งที่ถูกส่งต่อกันมาภายในตระกูล ซึ่งจะเกิดมาพร้อมกับบุคคลคนนั้น ในวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งอาคมหายากประจำตระกูลเซ็นอิน ซึ่งเป็น3ตระกูลใหญ่แห่งวงการไสยเวท นั่นก็คืออาคมโทคุซโนะคาเงะโบจุสึหรือก็คืออาคมเงา10ร่าง ซึ่งจะเป็นการอัญเชิญชิกิงามิทั้ง10ตัว และจะใช้เงาเป็นสื่อกลาง โดยตัวผู้ใช้จะสามารถควบคุมสิ่งที่อัญเชิญทั้งหมดได้ แต่ก็มีข้อแม้อยู่ว่าการที่จะอัญเชิญเงาออกมาและควบคุมมันได้จำเป็นจะต้องผ่านพิธีการที่เรียกว่าการกำราบลงก่อน หรือให้พูดง่ายๆก็คือ การที่ผู้ใช้จะต้องอัญเชิญสิ่งนั้นมาก่อนในครั้งแรก และทำการเอาชนะมันให้ได้ก่อน1ครั้ง ถึงจะสามารถควบคุมชิกิงามิตนนั้นๆได้ ยกเว้นแค่เกียวคุเคนหรือสุนัขศักดิ์สิทธิ์ทั้ง2ตัวที่ผู้ใช้จะสามารถใช้ได้เลยตั้งแต่ครั้งแรก และในพิธีกำราบนั้น จะเป็นการเพิ่มชิกิงามิขึ้นไปเรื่อยๆ และใช้อาคมเงาเหล่านั้นครับในการกำราบจนได้ครบทั้ง10ตัว ซึ่งการกำราบนั้นสามารถทำได้โดยคนหลายคน แต่ก็จะถือเป็นการโมฆะ ถ้าเพื่อนๆยังเดาหลักการไม่ออก มันก็จะคล้ายๆกับที่เราพาเพื่อนไปลุมมันนั่นเอง แต่มันก็ยังสามารถทำตามคำสั่งเราได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละครับ วันนี้เราเลยจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเงาทั้งหมดที่ปรากฏออกมาแล้วในเรื่องกันนะครับ และความโหดที่ว่าทำไมพลังนี้ถึงทำให้ราชาแห่งคำสาปอย่างสุคุนะได้สนใจในตัวของเมงุมิกัน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาในคลิปนี้ครับ ก็ต้องเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนว่าอาจจะมีการสปอยในส่วนของเนื้อเรื่อง ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากรับฟังก็ให้กดข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลย แต่ถ้าใครพร้อมแล้วเราก็ตามเข้ามาดูกันต่อได้เลยครับ และสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือ อาคมนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มองเห็นภาพกันได้ง่ายขึ้นนะครับ อาคมเงา10ร่างนั้น นอกจากจะเป็นการอัญเชิญชิกิงามิมาเพื่อใช้งาน และช่วยต่อสู้ตามแต่สถานการณ์แล้ว ผู้ใช้ยังจะสามารถนำชิกิงามิแต่ละประเภทมาผสมรวมกันเพื่อเพิ่มศักยภาพได้อีกด้วย ซึ่งตรงนี้ก็จะแล้วแต่พลังเวทและทักษะของตัวผู้ใช้อีกด้วยครับ โดยชิกิงามิจะไม่สามารถถูกทำลายได้ซะทีเดียว เพียงแต่จะอ่อนแอลงเท่านั้น แต่ยกเว้นการทำลายโดยสิ้นเชิง จะไม่สามารถเรียกมันออกมาได้อีก แต่ก็มีข้อเว้นอยู่บางอย่าง ว่าถ้าชิกิงามิที่ถูกทำลายโดยสิ้นเชิงนั้น ยังมีพลังไสยเวทเหลือทิ้งไว้ ผู้ใช้ก็จะสามารถนำมาผสมกับชิกิงามิตัวอื่นได้อยู่ และในอีกความสามารถหนึ่งของผู้ใช้ที่จะสามารถเล่นกับเงาได้อีกด้วย เช่น การหายตัวเข้าไปยังเงาแล้วไปโผล่ยังอีกจุดหนึ่ง และเช่นกันครับ อาคมนี้จะเป็นเหมือนกับอาคมอื่นๆภายในเรื่อง นั่นก็คือยิ่งมีพลังเวทเยอะ อาคมที่จะได้รับนั้นก็จะโหดขึ้นตามลำดับ โดยต้นแบบของอาคมเงา10ร่างนั้น อาจารย์ผู้วาดได้แรงบันดาลใจมาจากนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่น นั่นก็คือโทคุซาโนะคันดาคาระ หรือสมบัติศักดิ์สิทธิ์10ประการ และหนึ่งในรูปแบบของชิกิงามิมาจากตำนานแม่ทัพแห่งสวรรค์ทั้ง 12 องค์ โดยที่ตำนานสมบัติศักดิ์สิทธิ์นั้นจะถูกพูดถึงสมบัติ 10 อย่างที่เทพเจ้าองค์หนึ่งในศาสนาชินโตได้ประทานมาให้ ซึ่งอาจารย์ผู้วาดก็ได้ใส่เข้ามาภายในเรื่องที่อยู่ในรูปแบบของอาคมเงา10ร่าง โดยจะปรากฏเป็นสัญลักษณ์ต่างๆในเงานั้นๆนั่นเอง เรามาเริ่มตัวแรกกันที่เกียวคุเคนหรือสุนัขศักดิ์สิทธิ์ ตามเรื่องสมบัติศักดิ์สิทธิ์10ประการนั้น ตัวสีดำจะเป็นตัวแทนของทารุธามะ ส่วนตัวสีขาวก็คือชิกาเอะชิโนทามะ โดยจะเป็นการอัญเชิญชิกิงามิออกมาช่วยต่อสู้ ซึ่งจะออกมาในรูปลักษณ์ของสุนัขศักดิ์สิทธิ์สีขาวดำ2ตัว พวกมันจะกินคำสาปเป็นอาหาร ภายหลังนั้นหลังจากที่สุนัขศักดิ์สิทธิ์ตัวสีขาวได้ถูกทำลายลง เมงุมิได้นำไสยเวทที่เหลืออยู่ของมันมาผสมผสานเข้ากับตัวสีดำจนกลายเป็นคงชิกิงามิตัวใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และจะมีสัญลักษณ์ทั้งสองปรากฏอยู่บนหัว ตัวที่2ก็คือโอโรจิ ชิกิงามิงูยักษ์ สัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนของโอโรจินั้นก็คืออิคุทามะ โดยมันสามารถโจมตีศัตรูจากพื้นดินและลัดคู่ต่อสู้ได้ แต่มันก็ได้ถูกทำลายไปโดยซุคุนะทำให้เมงุมิไม่สามารถเรียกมันออกมาได้อีก ต่อกันด้วยตัวที่3 กามะ ชิกิงามิกบ ตัวแทนสัญลักษณ์ก็คือโอคิสึคากามิ โดยจะเป็นการอัญเชิญกบออกมาเพื่อช่วยต่อสู้ หรือในบางสถานการณ์มันสามารถช่วยพาคนอื่นหลบหนีได้อีกด้วย ตัวที่ 4 นูเอะ ชิกิงามินกฮูกยักษ์ที่มีพลังโจมตีเป็นสายฟ้า ขนาดตัวของมันค่อนข้างใหญ่ จนสามารถที่จะหิ้วคนคนหนึ่งได้อย่างสบายๆ และอาจนับได้ว่าเป็นชิกิงามิตัวแรกที่ทำให้สุคุนะเริ่มหันมาสนใจกับอาคมเงา10ร่างของเมงุมิอีกด้วย โดยตัวแทนสัญลักษณ์ของนูเอะนั้นยังไม่ปรากฏออกมาให้เราได้เห็นกันนะครับ ต่อไปจะเป็นร่างประสานกันระหว่างกามะและนูเอะหรือก็คือท่าเซเทชิราสุ โดยจะมีลักษณะเป็นกบติดปีก ส่วนจุดแตกต่างจากกามะธรรมดานั้นก็คือเมงุมิจะสามารถอัญเชิญมาได้แค่ตัวเดียว แต่เซเทชิราสุนั้นเขาจะสามารถอัญเชิญมันออกมาได้ทีละหลายตัว หากโดนทำลายแล้วก็ยังสามารถอัญเชิญออกมาใหม่ได้ โดยสัญลักษณ์ของมันก็ยังคงเป็นโอคิสึคากามิเหมือนกันกับของกามะนั่นเอง ตัวที่ 5 บังโช ชิกิงามิช้างขนาดใหญ่ที่มีพลังทำลายเป็นรูปแบบน้ำ ซึ่งสามารถโจมตีได้อย่างรุนแรง แต่ก็มีข้อเสียที่ว่าในการอัญเชิญบังโชออกมานั้น จะกินพลังเวทจำนวนมหาศาล ทำให้เมงุมิสามารถอัญเชิญมันออกมาได้แค่ตัวเดียว โดยสัญลักษณ์ของบังโชนั้นจะเป็นเฮสึคากามิ ตัวที่ 6 กระต่าย หรือดัตโตะ เป็นชิกิงามิที่เน้นจำนวน รูปแบบการใช้ที่เมงุมิใช้นั้น จะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจหรือก่อกวนคู่ต่อสู้เฉยๆ จะมีจำนวนเยอะแต่ใช้พลังเวทในการเรียกออกมาน้อย สัญลักษณ์ของกระต่ายนั้นยังไม่ปรากฏออกมาให้เราได้เห็นกันนะครับ ตัวที่ 7 มโหราคะ ชิกิงามิที่ณตอนนี้มีพลังทำลายล้างสูงที่สุด โดยจะเป็นชิกิงามิตนเดียวที่ตั้งแต่มีผู้ใช้อาคมเงา10ร่างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ยังไม่มีใครสามารถเคยปราบมันได้เลยสักคนเดียว ความโหดของมโหราคะนั้นมากถึงขั้นเมื่อตอนอดีตเคยมีการต่อสู้กันระหว่างผู้นำตระกูลเซ็นอินในยุคนั้น ที่เป็นผู้ใช้อาคมเงา10ร่าง และผู้นำตระกูลโกโจ ผู้ที่ใช้อาคมมุเกนและมีดวงตาลิคุกันเหมือนกับโกโจซาโตรุ ระหว่างการต่อสู้ผู้ใช้อาคมเงา10ร่างได้ทำการอัญเชิญมโหราคะออกมา แต่ผลสุดท้ายคือผู้นำตระกูลทั้งสองคนนั้นได้เสียชีวิตลงไป โดยความสามารถของมโหราคะนั้นจะมีดาบที่สามารถต้านวิญญาณคำสาปได้ แต่ตัวมันนั้นจะปรับตัวเข้ากับทุกอาคมที่มันสู้อยู่ เป็นเหมือนตัว late game ที่ยิ่งอยู่นานยิ่งโหด ยิ่งมันได้เห็นอาคมมากเท่าไหร่ มันก็จะสามารถปรับตัวและหาทางโต้ตอบอาคมนั้นได้ บวกกับพลังในการฟื้นฟูร่างกายที่เรียกได้ว่าโหดมากๆ ทำให้เป็นหนึ่งในชิกิงามิที่ณตอนนี้นั้นโคตรโกง โดยชิกิงามิตนนี้ได้ถูกอัญเชิญมาครั้งแรกในศึกชิบูย่า และได้ถูกกำราบลงโดยสุคุนะ ซึ่งอาจารย์ผู้วาดนั้นได้แรงบันดาลใจของตัวมโหราคะมาจากตำนาน แม่ทัพแห่งสวรรค์ทั้ง 12 องค์ โดยจะอ้างอิงถึงแม่ทัพมโหราคหรือมโหราคะ ที่แปลได้ว่างูใหญ่ ในทางพระพุทธศาสนาลัทธิมหายานนั้นก็คืออมนุษย์ที่มีร่างกายเป็นมนุษย์แต่ศีรษะเป็นงู สัญลักษณ์ประจำตัวภายในเรื่องจะเป็นยัตสึกาโนะทัตสึรุกิ ที่จะออกมาในรูปแบบแขนที่มีมือขวาและวงจักรที่อยู่เหนือหัวนั่นเอง ส่วน 2 ตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนั้นจะถูกอัญเชิญมาโดยสุคุนะ ซึ่งจะเป็นตัวที่ 8 นั่นก็คือชิกิงามิกวาง โดยชิกิงามิตัวนี้นั้นจะมีพลังอาคมย้อนกลับที่สามารถใช้ได้ทั้งกับตัวเองและผู้อัญเชิญ หรือกับสิ่งของอื่นๆได้ สัญลักษณ์ประจำตัวจะปรากฏอยู่บริเวณต้นคอ นั่นก็คือมาการุกะเฮชิทามะ ตัวที่ 9 ก็คือกระทิง อีกหนึ่งชิกิงามิที่ถูกอัญเชิญมาโดยสุคุนะเช่นกัน โดยตัวมันจะมีพลังทำลายล้างสูง โดยจะวัดตามระยะทางที่มันชาร์จมา ยิ่งระยะทางไกลเท่าไหร่ ความแรงก็จะยิ่งมากตามเท่านั้น สัญลักษณ์ของมันคือฮาชิโนะไฮเระ ส่วนชิกิงามิตัวที่ 10 นั้น ณ ตอนนี้ยังไม่มีปรากฏออกมาให้เราได้เห็นกัน แต่ก็คงคิดว่าอีกไม่นานเราก็คงจะได้เห็นกันแล้ว ต่อไปเราจะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่างคนใช้กันบ้างนะครับ ในที่นี้ก็คือเมงุมิและสุคุนะ แน่นอนครับว่ามันจะต้องแตกต่างกันมากอยู่แล้ว เพราะสุคุนะมีพลังเวทที่มากกว่าเมงุมิอย่างมหาศาล ซึ่งมันจะส่งผลกับชิกิงามิต่างๆ และในการผสมชิกิงามิอีกด้วย ซึ่งด้วยทักษะและพลังเวทที่สุคุนะนั้นมีมากกว่าอยู่แล้วทำให้เขาสามารถพลิกแพลงการต่อสู้ได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการที่สุคุนะสามารถใช้ความสามารถของสัตว์อัญเชิญนั้นๆได้เลย โดยที่ไม่ต้องอัญเชิญมันออกมา แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าสุคุนะที่เป็นราชาคำสาปเมื่อ 1,000 ปีก่อน อย่างน้อยต้องได้เคยเจอกับผู้ใช้อาคมเงา10ร่างมาบ้างแล้ว ฉะนั้นก็น่าจะเป็นไปได้ที่เขาจะเคยเห็นวิธีการใช้อาคมแบบนี้มาก่อนบ้าง และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง และทั้งหมดนี้ก็คืออาคมเงา10ร่างที่มีติดตัวเมงุมิ ฟุชิงุโระมาตั้งแต่เกิด จากที่เราได้เห็นในซีซั่น1ตัวเขายังไม่สามารถใช้พลังทั้งหมดที่มีได้ แต่ก็ด้วยขีดจำกัดของพลังเวทเลยทำให้ใช้ได้ไม่ดีพอ เรามารอติดตามกันต่อในศึกชิบูย่าที่กำลังจะมาถึง ต้องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องสนุกไม่ผิดหวังแน่นอนครับ และเนื้อหาในคลิปนี้ถ้ามีส่วนที่ผิดพลาด ผมและทีมงานก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปในคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ